สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปนี้หัวใจมีตีน Ontheway จะนำเพื่อนๆไปชมกระทิงที่เขาแผงม้านะครับ แล้วก็จะรีวิวเส้นทางในการไปชมกระทิงให้ดูด้วยว่าเส้นทางไปชมกระทิงนั้นเข้าตรงไหนไปอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่ ปั๊มปตทกม 79 แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางปราจีนบุรีครับ ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทางหลวงหมายเลข 304 กมที่ 79 นะครับ เขาแผงม้าถ้ามุ่งหน้าไปทางปราจีนนะครับ เมื่อเลยตลาด 79 ไปแล้ว เราเลี้ยวขวา มีป้ายบอกอยู่นะครับ เบี่ยงออกเขาใหญ่ก็ไปทางเขาใหญ่เลยครับ เขาแผงม้าเขาใหญ่ก็อยู่ติดกันครับ นะครับ เราเบี่ยงมาทางนี้นะครับ ถนนที่กม 79 เนี่ย 8 เลนเลยนะครับ กว้างมาก คนก็ทยอยกลับบ้านไปสู้งานนะครับพรุ่งนี้ 20 รถก็ยิ่งจะเยอะมากขึ้นคาดว่าอย่างนั้นนะครับ 20 เมษายนวันอาทิตย์ พอวันจันทร์ คนก็จะต้องเข้าที่ทำงานนะครับเพราะว่า ลา ลดปริมาณช่วงนี้ก็คือ คนที่ลาหลังสงกรานต์นะครับ ก็ลา 17 18 เพิ่มอีก 2 วันนะครับ ก่อนจะดูกระทิงนะครับก็ดูถนนกันก่อนนะครับคนที่ไปตะวันออกก็ลอดอุโมงค์ไปเลยนะครับ ส่วนคนที่จะไปเขาใหญ่ก็ตามผมมานะครับเบี่ยงออกมา อยู่เลนซ้ายสุด เราจะไม่ลงอุโมงค์นะครับถ้าลงอุโมงค์ก็จะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถูกต้องแล้วครับ มีป้ายบอกนะครับไปเขาแผงม้า ถ้าตรงไปก็จะเป็นกบินทร์บุรีนะครับอำเภอนาดีแล้วก็อำเภอกบินทร์บุรี ตอนนี้เราเข้ามาที่ทางเข้าไปเขาแผงม้านะครับ
เขาแผงม้านั้นตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เป็นจุดชมกระทิงฝูงใหญ่สามารถดูได้จากยอดเขาและทางข้างๆสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับบนนั้นในช่วงท้ายคลิปนะครับจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำ ถึงกิจกรรมกางเต็นท์ว่า จะมากางเต็นท์หลังเท่าไหร่คนละเท่าไหร่นะครับกางตรงไหนได้บ้าง ในช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับสายกางเต็นท์ต้องรับชมครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่วิวทิวทัศน์ สวยอีกเส้นหนึ่งนะครับสามารถเชื่อมจากวังน้ำเขียวไปปากช่องแล้วก็เป็นทางตัดเข้าสู่ถนนมิตรภาพได้ด้วยนะครับเรามาพูดถึงเรื่องกระทิงกันต่อนะครับกิจกรรมยอดนิยมของการมาเขาแผงม้านอกจากจะเป็นวิวธรรมชาติแล้ว ก็คือการมาชมฝูงกระทิงนะครับ โดยจุดชมกระทิงคือจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้า ที่สามารถเห็นฝูงกระทิงออกมากินหญ้า ในช่วงเช้านะครับ ตี 5ถึง9โมงเช้าแล้วก็ในช่วงเย็นครับตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำเส้นทางการไปชมกระทิงนะครับ มุ่งหน้าไปตามเส้นนี้แหละครับเพื่อนๆจากหมายเลข 304 ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมีเจ้าถิ่นพาเที่ยว โดยผมได้โทรมานัดกับผู้ใหญ่บ้านโสภาคนชาญผู้ใหญ่บ้านเขาแผงม้านะครับ ท่านจะพาเราขึ้นไป เดี๋ยวเราตัดไปที่ทางเข้าชมกระทิงเลยนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นชมทัศนียภาพของวังน้ำเขียวนะครับ เพื่อนๆว่างๆก็มาขับรถเล่นชมวิวชมทิวทัศน์ได้ด้วยนะครับ นอกจากจะมาพักรีสอร์ท ได้สัมผัสบรรยากาศที่ว่าโอโซนอันดับ 7 ของโลกนะครับ ที่วังน้ำเขียวนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้อันดับเปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะครับ ในช่วงหน้าร้อนเปิดแค่พัดลมก็สามารถกลับสบายได้ ไม่ต้องอาศัยแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไปที่ทางขึ้นจุดสกัดเขาสูงเลยครับ และนี่ก็คือเส้นทางเข้าไปชมกระทิงนะครับ เส้นทางไปจุดสกัดเขาสูง ตรงนี้เป็นคลองทุเรียนนะครับ ซึ่ง บอกเพื่อนๆว่าไม่จำเป็นไม่ต้องมาเส้นนี้นะครับ ผู้ใหญ่โสภาแกพามาดูว่า ทางมันไม่ดีครับ ทางที่ดีนั้นจะต้อง จับ GPS ไปที่บ้าน คลองทรายนะครับ ถ้าคลองทุเรียนก็ไปได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถนนจะเป็นดินนะครับ เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขาชินทางก็เลยพามาทางนี้ครับก็อยากให้ชมบรรยากาศความทุลักทุเลนะครับ มาธรรมชาติเขาบอกว่าต้องมาแบบนี้แหละมาแบบทุลักทุเลนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่ทางทางวังน้ำเขียวก็สามารถติดต่อผู้ใหญ่โสภาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ปรากฏในหน้าจอเลยนะครับ ผู้ใหญ่นั้นก็มี connection เยอะนะครับ ให้เขาพาไปดูที่ได้นะฮะ
จะดูไปดูกระทิงได้
รถเก๋งนี่ไม่แนะนำให้เอามานะครับยกเว้นรถผู้ใหญ่ โอ้โหนี่มารถเก๋งก็จะเชื่อโอ้โห
นี่ ถ้า ไป ต้องไปทางนู้นอีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่งครับมันเขียนว่าไงพี่
เข้าหมู่บ้าน
เข้าหมู่บ้านคลองทุเรียน
คลองทราย
อ๋อคลองทรายนี่คลองทุเรียนนะ ไปคลองทรายจะสะดวกกว่านะครับ คนที่จะมาดูกระทิง
เนี่ยนี่หมู่บ้านคลองทรายแล้ว
เนี่ยหมู่บ้านคลองทรายนะ
เนี่ยมันจะมี กระทิงแคมป์พวกอะไรเนี่ยมันจะลงไป
ถ้าเข้ามาทางคลองทุเรียนนะครับ เส้นทางจะ ทุลักทุเลประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำเพื่อนๆเข้าไปที่หมู่บ้านคลองทรายนะครับ เป็นทางคอนกรีต บางช่วงก็เป็นลาดยาง บางช่วงเป็นทางดินเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าทางนั้นดีกว่านี้แน่นอน 100% นะครับ เรามาทางนี้เพื่อที่จะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติก็มาเส้นนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับทางเป็นทางดินนะครับ เป็นทางลูกรัง มีหลุมมีบ่อเบ้อเร่อนะครับ แต่วิวก็สวยดีครับ ก็ธรรมชาติจริงๆนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปให้ชม กระทิงเลยนะครับ วิวนี้ก็สวยนะครับ ขวามือเนี่ย โอ้กระทิงฝูงเห็นครับ
ตัวนั้นเห็นไหม ข้างบน
โน่นกระทิง
อันนี้อยู่ในเขต อันนี้พวกเขตชาวบ้านนะ
เขตเข้าบ้านประมาณ10 ตัวได้นะครับ เมื่อก่อนจะดูนี่ต้องขึ้นไปเขาแผงม้าลงไกลๆนะ นี่ชาวบ้านก็ยังไม่ชินกับกระทิงนะครับ ยืนดูอยู่
บางคนเขาก็ไล่ไม่ให้มันเข้าไร่เข้าสวนเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็กัน
มารอไล่มัน นี้เรามาถึงแล้วครับจุดสกัด เขาสูง เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า โดยมีนี่ครับไกด์นำทาง ผู้ใหญ่โสภาคนชานะครับ
ลากเขาไปมา
นี่ผมมาครั้งแรกนะพี่ มาครั้งแรกนะเนี่ย
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยครับ มีค่าเข้าชมกระทิง30 บาทนะครับ
ผู้ใหญ่มา ต้องถ่ายกล้อง
ต้องผ่านกล้องส่องทางไกลนะฮะ
ถ่ายผ่านกล้องก็ได้
โอ้โหนี่ เห็นใกล้ๆนะครับกระทิง โอ้โหนี่เนินนี้ดูกระทิงได้ชัดเจนมากนะครับ จากเมื่อก่อนที่เคยดูนี่ขึ้นไปดูบนเขาแผงม้านะครับ ตรงนี้เปลี่ยนมาดูที่ จุดสกัดเขาสูงนะครับ เขาก็จะมีรั้วนะครับเนี่ยรั้ว ตรงนี้เห็นมูลกระทิงด้วยนะครับ แสดงว่ามันเดินมาตรงนี้ใกล้ๆเลยนะครับ
ใครต้องดูกล้อง
ครับ มีกล้องบริการด้วยนะครับตรงนี้ ถ่ายเมื่อก่อนเราไปดูที่ไหนพี่บนนู้นเหรอ
บน
บนเขาแผงม้านู่น
เป็นเสาเลย
แล้วก็มองลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้บนเสาไฟนู่น
ใช่
ไกลมาก อันนี้เห็นใกล้ๆเลย
แล้วเขาทำโป่งเทียมที่เป็นรูปหัวใจเป็นโป่งเทียม
ครับรูปหัวใจโป่งเทียม ก็มีแหล่งน้ำตรงนั้นเขาเรียกน้ำอะไรพี่ลำพะเพิงไหม
อันนั้นเป็นต้นน้ำ
ต้นน้ำลำพะเพิง
ต้นน้ำลำพะเพิงต้นน้ำมูลแหละเนี่ย
นี่นะ
แม่น้ำมูลต้น
แม่น้ำมูลเกิดขึ้นนี้ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เขามา
โอ้นี่ความรู้ใหม่ผมเลยเนี่ยผมกำลังจะไปค้นหาอยู่แม่น้ำมูลเกิดขึ้นที่ไหน
นี่แหละเขามา ฝั่งนู้นก็ลงไปทางปราจีนฝั่งนี้ก็ไหลไปลำพะเพิง ลำพะเพิงก็ไหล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 ลงไป
อืม ครับ
แยกลงไปแม่น้ำมูล
ครับ
นี่แหละ รวมกันเป็นน้ำ ไปถึงอีสานผ่าน
สุรินทร์
สุรินทร์ผ่าน
ศรีสะเกษนนท์อุบล
นู่นละ
ผมไปค้นหาจุดกำเนิดแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลนั้นมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสันกำแพง บริเวณเหนือเขื่อนมูลบนอำเภอคอนบุรีจังหวัด
ไม่ชัดเลย
นครราชสีมา ไหลผ่านอำเภอคอนบุรีอำเภอโชคชัยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนสูงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับ จากนั้นเข้าสู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์อำเภอคูเมืองอำเภอแคนดงอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผ่านไปที่อำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เข้าที่อำเภอสุวรรณภูมิอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอราศีสไลยอำเภอบึงบูรอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อำเภอยางชุมน้อย และอำเภอกันทลมในจังหวัดศรีสะเกษครับบรรจบกับแม่น้ำชี บริเวณรอยต่อบ้านขอนไม้ยุงตำบลต้นขยุงอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่คือแหล่งกำเนิดของแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้เป็นกล้องส่องทางไกลที่ไว้ส่องดูกระทิงใกล้ๆนะครับ
สอนน้อง
นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะ
กับกล้อง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายให้หน่อยก็ได้
ผ่านกล้องส่องทางไกลให้เห็นตัวกระทิงชัดๆด้วยนะครับ
ได้ ถอดออกใช่ไหม
วันนี้มีอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ใจดีเขาจะถ่ายให้นะครับ
ถ่ายผ่านกล้องส่องทางไกลนะครับให้เราเห็นใกล้ๆ
เดินเร็วเดินเร็วตอนนี้
มันเดินเร็วนะ ต้องให้มันอยู่นิ่งๆเลยใช่ไหม
หนูกินน้ำแล้ว
ลมเย็นสบายเลยนะ
ถ่ายเป็นช็อตปึ๊บปึ๊บถ่ายกัน
ถ่ายให้หน่อย
อ๋อตัวนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกนะครับ
ใช่ใช่ตัดต่อได้โอ้ยเห็นอย่างนี้เลยนะครับ
เห็นยัง แต่เรา
ผู้ใหญ่โสภาบอกว่าตอนนี้จำนวนกระทิงที่เขาแผงม้าวังน้ำเขียวนั้นมีเกือบ1,000 ตัวเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้กระทิงนั้นกำลังกินหญ้าแล้วก็ลงมา กินน้ำนะครับ
กระทิงนี้มันนอนที่ไหนพี่
กระทิงเขา
ขึ้นไปในป่าไหมหรือว่ามันนอนแถวนี้เลย
จะนอนตอนกลางวันครับนอนใน
และนี่ก็คือภาพกระทิงจากกล้องส่องทางไกลครับ
กำลังกินหญ้าอยู่นะตอนนี้
ผมจะพาเพื่อนมารู้จักกระทิงมากขึ้นนะครับ กระทิงหรือเมยเป็นวัวป่าชนิดหนึ่ง มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าบอส กัวรัสในวงวัวและควายมีรูปร่างใหญ่โตล่ำสัน ขนสีน้ำตาลเข้มจนถึงดำ ขาทั้งสี่สีขาวนะครับ เหมือนใส่ถุงเท้ามีความยาวหัวจนถึงลำตัว 2.5 ถึง 3.5 เมตรนะครับ หางยาว 0.7 ถึง 1.05 เมตร ความสูงที่หัวไหล่เนี่ย 1.65 ถึง 2.20 เมตรนะครับ มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย หน้าผากเป็นโหนกสีเหลืองอ่อน ตัวผู้ใหญ่กว่าและหนักกว่าตัวเมียราว 25% หลังคอเป็นโหนกสูงเกิดจากส่วนของกระดูกสันหลังที่ยื่นออก
พี่กระทิงนี่มันมีทุกหน้าเลยใช่ไหม ทุกฤดูเลย
ตลอด
ตลอดเวลา
อยู่ตลอด
แต่วิวสวยนี่นะ ไม่ต้องดูกระทิงก็ได้ดูวิวนี่ก็สวยแล้ว มีกระทิงยิ่งด้วยยิ่งดีนะ
พฤติกรรมของกระทิงนะครับ กระทิงมีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยฝูงหนึ่งมีสมาชิกตั้งแต่ 2 ถึง 60 ตัว สมาชิกในฝูงประกอบด้วยตัวเมียและลูก บางครั้งอาจเข้าไปหากินรวมฝูงกับวัวแดง โดยปกติแล้วกระทิงจะอาศัยหากินอยู่ในพื้นที่สูง ขณะที่วัวแดงจะหากินในพื้นที่ราบต่ำกว่า รู้จักพฤติกรรมกระทิงพอคร่าวๆครับ ตอนนี้เรามาคุยกับเจ้าหน้าที่ของจุดสกัดเขาสูงครับ
ถ้าเกิดว่านะครับมากางเต็นท์เนี่ยเรามีเต็นท์ให้เช่าด้วยใช่ไหมฮะ
เต็นท์เช่ามีครับผม
เต็นท์เช่ามีใช่ไหม
ถ้าเป็นเต็นท์ของอุทยานเองก็ถ้าเป็นเต็นท์เปล่า250แต่ถ้าเป็นพร้อมเครื่องนอนเข้านอนเลยก็400 บาท
400 บาทนะครับ
ครับผม
ฉะนั้นถ้าเอาเต็นท์มาเองคิดค่าเต็นท์เท่าไหร่ครับ
ก็จะมี ค่าบุคคล30 บาทผ่านเข้ามาแล้วก็ถ้าเราเข้าพักก็จะมีค่าสถานที่เพิ่มอีกคนละ30 บาทเป็น60 บาทต่อคนครับ
ครับ
ก็บวกตามค่ารถยนต์อีกแค่นั้นเอง
ครับข่าวว่า
จักรยานยนต์ก็30 บาทรถยนต์ก็60 บาทมีครับผม
ที่นี่มีทะเลหมอกด้วย มีช่วงไหนครับทะเลหมอก
ถ้าฤดูการท่องเที่ยวที่สวยที่สุดก็ช่วงเข้าฤดูกาลหน้าฝนหลังมิถุนาเป็นต้นไปครับ
หน้าฝน อ๋อหลังมิถุนายนนี่ก็เมษาละ
ใช่ครับผม
มิถุนา พอฝนหยุดนี่ทะเลหมอกมาเลย
ใช่ครับผม
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้จะเป็นป่าดิบชื้น
ป่าดิบชื้นเขาใหญ่ใช่ไหมที่เรามองเห็นอยู่
เป็นป่าแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช่
อ๋อนี่ทะเลหมอกก็จะฝั่งนี้เลยนะครับ
ครับผม ฝนตกสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยฝนหยุดตกก็มีหมอกลอยออกให้เราชมเลยครับ
มาละ โอ้โหครับ มาเที่ยวกันได้นะครับลานกางเต็นท์นี่รับได้กี่หลังครับ
เมื่อก่อนเรารับได้ มีทำช่องไว้ให้80หลังแต่ทุกวันนี้มันมีเต็นท์ที่ขึ้นมาใหญ่ๆบ้างมีกางไฟชีตออกไปอย่างเงี้ยก็จำกัดไม่ได้แล้วแต่ถ้ารับจำกัดได้ว่าถ้านักท่องเที่ยวเยอะหรือเต็มเราก็คือปิดครับผมก็จะมีของเอกชนรองรับเหมือนกันด้านล่างมีที่กางเต็นท์เยอะเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ ครับ อ๋อปิดเลยเนาะ ครับ ห้องน้ำนี่สะดวกเลยนะหลายห้องเลยนะครับ
ห้องน้ำมี 2โซนครับ
เช้ามาก็ดูกระทิงเย็นมาก็ดูกระทิงตรงนี้นะครับ
ครับ เวลาที่เหมาะสมดูกับกระทิงมี2เวลาคือเช้ากับเย็น
ครับ
เช้าก็ตั้งแต่ตี 5:30 6 โมงอ่ะฝูงกระทิงเริ่มลงมาให้เราเห็นแล้ว
อ่าฮะ
แต่พอพระอาทิตย์ขึ้นแดดร้อนๆสายๆสัก9 โมง 10 โมงเขาจะหนีกลับเข้าไปนอนในป่า
อ่า เข้าไปนอนในป่า
หรือเราเห็นเป็นส่วนน้อยบ้างก็จะนอนเคี้ยวเอื้องอยู่ใต้ร่มไม้บ้างอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ช่วงเย็นก็หลัง4 โมงเย็น5 โมงเย็นเป็นต้นไปก็ฝูงกระทิงก็จะลงมาใหม่อีกที
อืมครับผมตรงนี้ก็เป็นเขาแผงม้านะ
ครับ ใช่ครับผมครับ
ที่เราเห็น ครับขอบคุณมากครับน้อง
ครับยินดีครับผมครับ
สำหรับข้อมูลครับ ติดตามเพจชื่อว่าเพจอะไรนะเพจ บ้านสีฟ้า
จะมี เขตของเขตเรานะครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า
ครับ
ครับ เข้าไปที่บ้านฟ้าได้เลยครับมีภาพปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วก็รูปเพจวิวต่างๆ คลิปวิดีโอกระทิง
มีให้ดูทุกวันเลยนะครับ
หรือเราปฏิบัติงานอย่างเงี้ยมีลงเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผม
นี่ครับพี่โสภา ตอนนี้พระอาทิตย์ตกโอ้โหแสงสีส้มนะครับบนเขาใหญ่นู่นนะฮะ กำลังจะตกผู้ใหญ่บ้านโสภาก็นำไป นี่ โอ้โห สวยมากครับ6 โมงพระอาทิตย์ยังไม่รับขอบฟ้าเลยนะ
เก็บ
สวยสวยครับ
6:15 นาที
เห็นที่เห็นคือเขาใหญ่นะฮะ เขาใหญ่พระอาทิตย์ก็จะรับไปทางเขาใหญ่นี่นะครับ บอกฝนตกนี่จะมีทะเลหมอกอยู่ตรงนี้ นะถ้าฝนสักครึ่งชั่วโมงนี่มาแล้วทะเลหมอกนะครับ บริเวณนี้จริงไหมพี่ จริงนะครับ <laughs> เจ้าที่ไม่ได้โม้เรานะ นี่นะครับผู้ใหญ่โสภา
นั้นก็อยู่หลังเขาหลังเนินนี่
อันนี้มันแอบออกมาใช่ไหมครับกลุ่มนี้
ใช่
อ๋อ
มันมาจากเขตนอกเขต
โอ้แสงสีส้มสวยมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ทิ้งบรรยากาศพระอาทิตย์ตกไปในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านท่องเที่ยวไป ชมเมืองไทยว่ามีดี